สวัสดีครับก็พบกับครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับในส่วนของเจาะกราฟจับจุดเทรดนะครับประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ตลาดรวมนะครับเรามองว่าโมเมนตัมเนี่ย lost steam นะครับโดยกราฟ หกสิบ นาทีเนี่ยแกว่งตัวในแดนลบตลอดวันนะครับการ rebound เนี่ยยังทำได้ค่อนข้างจำกัดนะครับแล้วก็มีการปรับตัวปรับค่าลงในช่วงท้ายจากเครื่องมือ Modified Stochastic นะครับแนวโน้มเนี่ยยังผันผวนในกรอบ downtrend นะครับตราบที่ยังไม่สามารถเบรกกรอบบนซึ่งอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดขึ้นไปได้นะครับก็ยังเน้นขึ้นขายและรอรับเมื่อถอยลงมาเส้นแนวรับด้านล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเรามองแนวรับในวันนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ จุดนะครับถัดไปก็ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า จุดส่วนแนวต้านเรามองไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ นะครับถัดไปก็ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ จุดนะครับสำหรับหุ้นที่เราแนะนำสามตัวในวันนี้นะครับตัวแรกก็คือตัว IRPC นะครับแท่งเทียนทำโลที่ลดต่ำลงนะครับหลัง rebound ไม่ผ่านแนวต้านเส้น อี เอ็ม เอ ห้าวันนะครับเครื่องมือ เอ็ม เอ ซี ดี ให้สัญญาณขายใต้เส้น Zero Line มองน้ำหนักอยู่ในทางอ่อนตัวนะครับก็แนะนำ short sell นะครับแนวรับนะครับให้ไว้ที่ สามจุดเจ็ดสี่ บาทนะครับแนวต้านหรือจุด short เนี่ยเราให้ไว้ที่ สามจุดเก้าสี่ บาทนะครับ cut loss ที่ สี่ บาทนะครับตัวตัวที่สองนะครับ HFT นะครับก็ดีดตัวขึ้นมานะครับพร้อมสัญญาณซื้อจากเครื่องมือ Modified Stochastic ที่อยู่เหนือเส้น ห้าสิบ นะครับแล้วก็สามารถเลี้ยงตัวบนเส้น Signal Line ได้อย่างต่อเนื่องนะครับแนวโน้มดีนะครับเราก็แนะนำเก็งกำไรตัว HFT นะครับแนวรับเราให้ไว้ที่ สี่จุดสี่ศูนย์ บาทนะครับแนวต้านเราให้ไว้ที่ สี่จุดเจ็ดศูนย์ นะครับถัดไปก็ สี่จุดแปดหก บาท cut loss ที่ สี่จุดสามสี่ บาทนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับตัว CHG นะครับราคาก็เริ่มยกตัวขึ้นนะครับหลังพักฐานตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนะครับเครื่องมือ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยยังคงความเป็น bullish นะครับด้วยการเลี้ยงตัวเหนือเส้น Zero Line ได้ต่อเนื่องคาดได้เวลาฟื้นตัวนะครับแล้วก็แนะนำเก็งกำไรตัว CHG นะครับแนวรับเราให้ไว้ที่ หนึ่งจุดเก้าสาม บาทนะครับแนวต้านเราให้ไว้ที่ สองจุดศูนย์สอง นะครับแล้วก็ถัดไปที่ สองจุดหนึ่งศูนย์ บาท cut loss นะครับที่ หนึ่งจุดแปดเก้า บาทนะครับก็จบในส่วนของเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันนี้นะครับ